พี่
ได้หมดแล้ว
ขายของตลอดอ่ะ งานน้องใบตองเร็วพิ้งกี้คะ
ค่ะ
ลงปกนิตยสารเซ็กซี่มาก
ก็ เบาๆค่ะไม่ค่อย
โอ้โห
หมายถึงว่าไม่ค่อยได้ถ่ายมากอะค่ะก็แต่ว่าประมาณเดือนนี้ก็จะมีประมาณ6เล่มอะนะแต่หมายถึงว่า
อืม โอ้
ไม่ได้เซ็กซี่ค่ะหมายถึงว่า มันเป็นจังหวะที่มาช่วงนี้พอดีที่มาเป็นลงแผงเดือนพฤศจิกาพอดีแต่ว่า
อืมอืม อืม
บางอันก็ถ่ายไว้2เดือนแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ล่าสุดนี้เซ็กอ่ะ
ประมาณนั้นมีหลายแบบมีทั้งเป็นหญิงไทย <laughs> มีชุดแต่งงานมีแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เซ็กซี่แบบนี้นี่ที่สุดแล้วหรือเปล่าคะที่ออกมามี
หนูว่ามันก็มันไม่ได้แบบเซ็กซี่แบบโอ้โหแบบใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบเซ็กซี่ที่
เออเออ
ดาราทุกคนก็ถ่ายกันแบบปกติอะ
อืมอืม
ธรรมดามากเอวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ
เซ็กซี่รับหน้าหนาว
เซ็กซี่รับหน้าหนาวร้อนๆนิดนึง <laughs> นิดนึงค่ะก็เซ็กซี่เซ็กซี่แบบว่าคนก็ เขาเรียกว่าไม่ค่อยได้เห็นเราแบบนี้ค่ะ
อืมทำไมอยู่ดีถึงตัดสินใจที่จะรับถ่ายขึ้นมาล่ะคะ
จริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าคือเขาแบบว่า
ติดต่อ
พี่เขาบอกว่าเหมือนแบบ ติดต่อมาหลายครั้งอ่ะแล้วเราก็ไม่กล้าถ่ายสักทีเราไม่อยากถ่ายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืมอืม อืม
จนแบบเขาบอกถ่ายหมดแล้วนะหลายๆคนอะไรเงี้ยดาราถ่ายหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ด้วยความที่พี่จอร์จเป็นคนถ่ายแล้วก็เป็นพี่ดาวที่เป็นสไตลิสต์ทำด้วยก็เล
อือหือ อืม อืมอืม
ยเชื่อใจค่ะแล้วก็ถ่ายแบบโอเค
อืม
limit พอแค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นว่าอืม
ก็คนรอบข้างก็มีแบบก็ดีนะคะบอกว่า
อืม
มันก็ไม่ค่อยเห็นเราเซ็กซี่สักเท่าไหร่อ่ะก็เห็นเรานานๆทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเห็นทราบมาว่าเรื่องตัวเลขนี่สูง
ไม่ทราบอ่ะเป็นการถ่ายแบบปกติอ่ะเป็นการถ่ายแบบที่เรทปกติไม่ได้เป็นแบบบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อืมเรทปกติเหรอคะหรือ อืมอืม
คุณแม่ว่าไงบ้าง คุณแม่คะก็คุณแม่บอกว่าก็โอเคพอดีก็เห็นเราในหลากหลายรูปแบบอะเซ็กซี่ทั้งเป็นแบบชุดแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือการถ่ายแฟชั่นต้องบอกเลยว่ามันเป็นคือมันต้องมองแบบว่ามองแบบไม่คิดมากอะมองแล้วดูสวยดูภาพสวยแล้วพี่จ้อถ่ายออกมาต้องรับประกันว่าถ่ายสวยอยู่แล้ว
อืม อืมอืม
แต่ว่าไม่ติไม่แบบห้ามแบบเฮ้ยอย่าไปโป๊
ค่ะ หนูว่าแค่นี้ก็เยอะสุดแล้วนะ <laughs> ของหนูคือแค่นี้ไม่มีมากกว่านี้แล้ว
อืมอืม
แสดงว่าถ้าจะมาติดต่อเป็นบิกินี่เป็นเซ็กซี่กว่านี้นี่คือไม่รับ
ไม่ แค่นี้ค่ะดีแล้ว <laughs> หน
<laughs> แสดงว่า limit เราไม่มากไปกว่านี้แล้ว
ูได้แค่นี้ ไม่มากไปกว่านี้ค่ะ
อืมอ่ะล่าสุดค่ะเห็นมีละครด้วยกากับหงส์
ใช่ค่ะกากับผงก็เล่น
อืม
<laughs> ของเล่นกับกิฟซี่แล้วก็พี่บีมค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับช่องแปดอีกแล้ว
ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่แบบว่าให้เราเล่นแล้วก็เป็นละครที่
อืม
น้ำเน่า
<laughs>
แบบว่า โหดูแล้วแบบต้องมีตีต้องมีตบกันแบบว่าพี่บุ๋มปนัดดาเป็นแม่เราอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบโอ้ความเข้มข้นเยอะมากแล้วก็กับกิฟซี่ก็เป็นเรื่องแรกกับพี่กิฟเป็นเรื่องแรกด้วยก็รู้สึกว่า
อืมอืม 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 อืม อืม
เขาเซ็กซี่นะแล้วก็ได้เล่นกับเขาก็เล่นเก่งมากค่ะใช่
อืม อืมเห็นแบบว่ามีแบบเล่นละครเยอะขนาดนี้เป็นขึ้นแท่นเป็นลูกรักเฮียแล้วหรือเปล่าคะ
หนูว่าทั้งปีก็ต้องขอบก็ถ้าเคลียร์เมตตาให้หนูเล่น
เออ
ก็ดี ค่ะมีทั้งปีเลยสบายใจด้วยค่ะใช่
เออ
จะมีโอกาสเซ็นสัญญากับ RS ไหมคะ
ยังคงไม่มีค่ะก็ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ช่วงนี้คนก็ค่อนข้างจะติดภาพลักษณ์แบบบทแรงๆไปแล้วเพราะว่าลงละครอย่างช่อง8ก็มีแต่บทอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่ก็อย่างแต่ว่ากากับหงกลับมาก็จะเป็นโดนทำลายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนตีแต่ว่าก็สู้คนอ่ะเพราะว่านางเอกสมัยนี้ต้องสู้คน
อุ้ยแรง อืม
ต้องสู้คน
เห็นว่าเร็วๆนี้จะมีละครเวทีด้วยหรือเปล่า
หืมละครเวทีเหรอคะยังไม่มีค่ะแต่
มีปะ อืม
มีงานที่ปีหน้ามีค่ะแต่ว่ายังไม่มีละครเวที
อืม อืม
แล้วเป็นโปรเจกต์ที่แบบจะเปิดโรงเรียนสอนละครอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วการแสดงใช่ไหมคะก็เดี๋ยวตอนนี้ยัง
โห
คุณนายยังทำไม่เสร็จอะค่ะก็ถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงจะมาบอกพี่ๆอีกที
คือเป็นโปรเจกต์ของเราเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ค่ะเราเป็นส่วนหนึ่งไม่ได้หุ้นค่ะก็คือเป็นเหมือนเราเป็นลูกศิษย์ของคุณนายใช่ไหมคะแล้วเราก็มีชวนน้องๆมาเรียนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นแบบเปิดเป็นธุรกิจอะไรมากมายคือคุณนายเขาเปิดอยู่แล้วเป็นสตูดิโอสอนเกี่ยวกับ
ร่วมหุ้น อาจารย์อ๋อ อืม อือฮึ
การแสดงแล้วเกี่ยวกับการเต้นทุกอย่างอะค่ะ
พิงกี้ก็คือจะไปช่วยสอนด้วยหรือยังไง
อืม
ก็ถ้าตอนนี้ก็เรียนอยู่อะค่ะพยายามทำหาความรู้ให้เยอะสุดก็ถ้าในอนาคตเก่งพอที่จะเป็นครูก็อาจจะเป็นก็ได้
อืมโอเคไหมโอเคค่ะ
ค่ะ